Hello everyone แล้ววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง School Subjects วิชาต่างๆ ในการเรียนของเรานั่นเองนะคะ กับ topic วันนี้ที่เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรายวิชาต่างๆเนาะที่มีในโรงเรียนของเราแล้วก็เราสามารถบอกว่าเราชอบวิชานั้นนี้หรืออธิบายเนื้อหาของวิชาต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างไรบ้าง ตามคุณครูดามาดูกันเลยจ้า โอเคค่ะ This is the school subjects วิชาน่าสนุกนั่นเองนะคะ และวันนี้คุณครูดาก็จะพาเด็กๆมาพบกับเนื้อหาในคำศัพท์ของรายวิชาต่างๆ เราจะพูดว่ายังไงได้บ้าง If you guys are ready, let's get started. ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค เด็กๆช่วยบอกคุณครูดาได้ไหมว่าแต่ละวิชาเราจะพูดว่าอย่างไรบ้าง Start with the first one. What is this? English. English. Yes, that's right. คำต่อไปค่ะ วิชาต่อไป Thai. Thai. อ่า good job. Next, Math. Math หรือเราอาจจะเรียกนะคะ บางครั้งเราอาจจะเจอในรายวิชานี้เขาจะใช้คำว่า mathematics ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเราลองเขียนให้ดูก่อนนะอ่า mathematics เผื่อเด็กๆไปเจอที่ไหนนะคะ เขาไม่ได้สะกดสั้นๆแบบนี้ เด็กๆจะได้ทราบว่า อ๋อ มันมาจากคำว่า math คณิตศาสตร์นั่นเอง โอเคค่ะ ไปกันต่อที่รายวิชาที่หลายๆ คนชอบมากเลย ได้สร้างสรรค์ผลงานสุดสนุกใช่ไหมคะ art art ศิลปะนั่นเองจ้า โอเค เอาละค่ะ กลับมาดูที่รายวิชาต่อไปกันเลย This one also be fun. Science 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 ก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเอง ต่อไปค่ะ music music ดนตรี และวิชานี้ค่ะ ไอ ซี ที นะคะ หรือ Information Computer Technology นั่นเองนะคะ ก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ไหมโรงเรียนของเราก็มีจะเรียกว่าเป็นวิทยาการคำนวณก็ได้นะคะอ่าคำถามจากคุณครูดาค่ะ What is your favorite subject? ถ้ามีคนถามเราแบบนี้เด็กๆจะตอบยังไงดีนะ What's your favorite subject? โอเค so นี่คือวิธีการตอบค่ะ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันชอบวิชาอะไร I like English. I like English. ฉันชอบภาษาอังกฤษ ถ้าเธอล่ะ You you like English. You like English. ถ้า we ล่ะคะพวกเรา We like English. We like English. และถ้า they ล่ะคะ เขาทั้งหลายหลาย ๆ คนเลย They like English. เดี๋ยวคุณครูดาจะถามนะคะว่า I you we they มีอะไรที่เหมือนกัน และสองคนคนข้างๆนี้มีอะไรที่แตกต่างกันอ่า I like, you like, we like, they like แต่ถ้าเราถามเขาคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาจะตอบ เราจะต้องบอกว่า He likes math. What about her? She likes math. อ่า เด็กๆดูจากตรงนี้แล้ว มีใครเห็นความแตกต่างของฝั่งซ้าย I you we they และฝั่งขวา he and she ตรงไหนบ้างเอ่ย There you go เด็กๆมองเห็นใช่ไหมคะ ถ้าเป็น I you we they like ของเราจะใช้ I like, you like, we like, they like ธรรมดาเลย แต่ถ้าเป็น he กับ she เราจะต้องเติมคุณ s ลงมาด้วยกลายเป็น he likes and she likes นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือรูปแบบตัวอย่างของประโยคนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูดาได้เลย I like English. Yes. ต่อไปค่ะเราสองคน We like science. ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ต่อไปค่ะ พวกเขาหลายคนเลย They like art. ชอบวิชาศิลปะ เขาคนนี้ คนนี้คนเดียวเลย He likes I C T. อ่าชอบวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี ต่อไป ถ้าเป็น you you like music อ่าและคุณคนสุดท้ายค่ะ หล่อนคนนี้สาวน้อยคนเดียว เราใช้ว่า she likes math โอเค เด็กๆจับความแตกต่างได้หรือยังนะคะ ระหว่างฝั่งที่เป็น I you we they และอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น he กับ she ในที่นี้คุณครูดาไม่ได้เอา it มาด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เเราไม่ได้ใช้กับสิ่งมีชีวิตว่าจะชอบสิ่งไม่มีชีวิตว่าจะชอบอะไรเนาะเพราะฉะนั้น I you we they เราใช้กับ like ธรรมดาหรือ verb ช่องที่หนึ่งได้เลย ส่วน he กับ she นะคะ ถ้าเด็กๆจะใช้ like ต้องเติม s ด้วยนั่นเอง โอเคค่ะ และจากรายวิชาต่างๆ ที่เด็กๆได้ดูมาแล้วนะคะ คุณครูดา จะพาเด็กๆอ่ะนิดนึงเนาะในเนื้อหาที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ในหนังสือเล่มสีของเด็กๆนะคะ page สามสิบสาม หน้า สามสิบสาม นะ page สามสิบสาม ต่อไปถ้าเด็กๆมาดูที่เล่มสีของหนูค่ะ หน้า สามสิบสี่ ตรงนี้เด็กๆ สามารถลงมือทำเองได้เลยใช่ไหมคะ Look at each picture and write down the subject นะคะ ดูว่าแต่ละข้อเนี่ยน่าจะเป็นวิชาอะไรบ้าง so then you write down the subject ลงไปเลยนะคะ This one is page thirty-four หน้า สามสิบสี่ นั่นเอง เด็กลงมือทำได้เลยนะ ต่อไปค่ะ หน้า สามสิบสี่ ข้างล่าง ถ้าคุณครูดามีคำถามมาถามเด็กๆล่ะ ว่าสิ่งที่เราได้อ่านเนี้ย What subject is this? อ่ามันคือวิชาอะไรอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ Get some crayons and draw a picture. คำว่า crayons ก็คือ สีเทียนนั่นเองทาดาดาดาเดาสิคะ What subject is that? Yes, it's art. ศิลปะนั่นเอง ข้อสองล่ะคะ Turn on the computer, please. Everybody see this word? เด็กๆมองเห็นคำนี้ใช่ไหมคะ คำนี้คือ computer และวิชาที่เป็นคอมพิวเตอร์ There you go. ใช่แล้วคือ I C T นั่นเอง ต่อไปข้อ สาม ค่ะ Listen to the song and sing with me. Ha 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 ha. Okay, you see the song, so now you know which subject is that. It's music ใช่ไหมคะ เป็นวิชาที่เด็กๆจะได้ sing a song, sing along. ข้อ สี่ ค่ะ Some animals live in water. Some animals live on land. โอ้ เอาละสิ Some animals, animals ก็คือสัตว์ใช่ไหมคะ Live in water อยู่ในน้ำ And some animals live on land. บางตัวก็อยู่บนบกนั่นเอง So kids, so which subject is this? Science ใช่ไหมคะ โอเค ยอดเยี่ยมไปเลย ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ Tom has ten apples. Mary has twenty apples. How many apples are there? โอ้โห ถ้าคุณครูพูดแบบนี้ จะเป็นวิชาอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก Yes, math นั่นเองนะคะ คณิตศาสตร์ใช่ไหมมาบวกเลขกัน ทอมมี Apple สิบ ผล Mary มี ยี่สิบ รวมเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วข้อ หก ค่ะ A sentence ends with full stop. โอ้โห อันนี้คุ้นไหมทุกครั้งที่เราเขียนประโยคใช่ไหมคะ Every sentence that you write, don't forget to put full stop sign นะคะ ก็ให้ใส่จุด full stop ด้วยเป็นวิชาอะไรแน่ ๆ เลย Yes, that's right, English นั่นเองนะคะ โอเค เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะในหน้า สามสิบสี่ เนาะ เล่มสีเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้ค่ะ คุณครูดาให้เด็กๆมาต่อกันที่เล่มซีดนะคะ จะอยู่ที่ page twenty-four ซึ่งเขาบอกเด็กๆว่า เราจะเอาเนื้อหามาจาก page สามสิบสี่ ในเล่มสีได้เลยนะ เด็กๆก็ย้อนไปดูได้เลยนะคะ ตรงนี้คุณครูดาจะให้เด็กๆทำเองไม่มีอะไรยากเนาะ I like ชอบวิชาอะไร number one ก็ใส่ไปเลย ตรงนี้ค่ะ ต่อไป number two we we like อ่าสองคนนี้ชอบวิชาอะไร ก็มาใส่ลงไปแค่นั้นเองเนาะอ่าโอเคนะคะ I like, we like, they like, you like อ่าสิ่งที่อยากจะให้เห็นความแตกต่างก็คือ I you we they ใช้ like เหมือนกันหมดเลย ส่วน he กับ she จะต้องใช้ likes นั่นเองนะคะ โอเคจ้า เด็กๆ ยอดเยี่ยมมากเลย ทีนี้ค่ะ ตรงนี้อย่างที่บอกไปเนาะ page twenty-fourด้านบนเด็กๆ ลงมือทำเองได้เลยนะคะ ต่อไปใน page twenty-fiveค่ะ ตรงนี้เราจะมาฝึก reading ของเราสักนิดนึงนะคะ ฝึกการอ่านของเราสักนิดนึงเนาะว่า โอเค จากวิชาทั้งหมด one two three four five and six หกวิชาและ หก ข้อของเราค่ะ อันนี้อยู่ที่ page twenty-fourหน้า ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะ หก ข้อนี้ค่ะลูก เราจะเอาไปเติมว่ามันน่าจะเป็นวิชาอะไร For example, number one ค่ะ อ่านพร้อมคุณดาเลย Sandy likes to draw pictures in จุดจุด class. Sandy likes to draw picture วิชาอะไรคะที่เด็กๆจะ draw picture ได้ ในวิชาอะไรเอ่ย Yes, art class นั่นเอง ต่อไปข้อ สอง ค่ะ อ่านพร้อมกันนะ My teacher is from the U S A. He speaks dot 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 very well. Ah, if your teacher comes from the U S, so which language will he speak? เขาจะใช้ภาษาอะไรคะ Science, Math, English, Art or I C T น่าจะต้องเป็น English ใช่แล้ว โอเคเราเขียนตกบรรทัดมานิดนึงเนาะ He speaks English very well. That's right. ต่อไปข้อ สาม ค่ะ We learn about the wind and rain in the dot dot class. วิชาอะไรคะที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ wind ก็คือลม และ rain ก็คือฝนนั่นเอง เอาละสิ ตอนนี้เหลือ science, math, music and I C T tick tock tick tock tick tock. That's right, science นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอา science มาใส่เลย อืมหือต่อไปค่ะ number four ค่ะ We have dot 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 class in the computer lab. โอ้ เด็กๆคิดถึง computer lab ของโรงเรียนเราหรือเปล่า Computer lab แปลว่า ห้องคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆเรียกว่าห้องคอมนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นวิชาอะไรคะที่เด็กๆได้ไปเรียนอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ Yes วิทยาการคำนวณใช่ไหม เราจะเรียกได้ว่า ไอ ซี ที นะคะ หรือว่า computing ก็ได้เนาะ ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ Jenny likes dot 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 she can play the piano อ่า and the guitar. โอเค เด็กๆเจอ two musical instruments เครื่องดนตรีสองชนิดเลย เพราะฉะนั้น Jenny likes อะไรดีคะ Yes, Jenny likes music นั่นเองค่ะ วิชาดนตรีเนาะที่จะทำให้สามารถใช้เปียโนแล้วก็กีตาร์ได้ ข้อสุดท้าย number six ค่ะ We learn the numbers from one to hundred เด็กๆได้เรียน numbers ก็คือตัวเลขใช่ไหมคะ จาก หนึ่ง ถึง ร้อย in which class ชั้นเรียนไหนคะ Music ก็ไปแล้วเหลืออันสุดท้ายเลย Yes, it's math class นั่นเองนะคะ ชั้นเรียนคณิตศาสตร์ของเรานั่นเอง โอเค เอาละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะเสร็จกันในเพจ ยี่สิบสี่ เนาะ เสร็จไปที่หน้า ยี่สิบสี่ เล่มซีดนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งมาถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดาดูได้เลยนะ โอเคค่ะ So that's all for today's lesson. If you guys have any questions, so please line me or send me the direct message นะคะ ส่งข้อความตรงถึงคุณครูดาได้เลย ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรนะ Alright, so that's all for today. Hope you enjoy my class and we will see you again next time. แล้วเจอกันจ้า Bye.